สองศูนย์หนึ่งสอง ปลายปีแท้ๆครับ Camry Hybrid ตัวพรีเมียมครับ เบาะหลังเอนได้ตัวท็อปสุดเลย
กำลังจะถ่ายคลิป มัวแต่มาถือเครื่องคิดเลขทำไม
จะมากดอะไรให้ดู มาดูนี่มา
อะไรอ่ะ เดี๋ยวตามไปดูนะ ผู้ดีผู้ดีสวยน่านอน บุ๊คเซอร์วิสยังอยู่
คันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ของระบบไฮบริดนะครับ
ค่ะ
อ่ะ เปลี่ยนมาเมื่อปีที่แล้ว
อือหือ
นั่นแปลว่าใช้อีกยาวๆเลย เก้า ปี สิบ ปีเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็แบตลูกเล็กท้ายรถก็เพิ่งเปลี่ยนมาปลายปีที่แล้วเหมือนกัน
อือหือ
นะจ๊ะ
ค่ะ
ต่อมาดูนี่ รถคันนี้ เลขไมล์ครับ
ค่ะ
สองแสนเจ็ดหมื่น โล
อือหือ
เจ็ดเจ็ดกลมๆด้วยนะ
ค่ะ
สองแสนเจ็ด รถคันนี้ปี สิบสอง ยี่สิบสามลบสิบสอง เหลือเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ด ครับ ตอบให้
ใช่แล้ว
สิบเอ็ด ครับ เฉลี่ย อุ้ย กดเลยไปเนี่ย เอาใหม่นะ
ใจเย็นใจเย็น
เอาใหม่นะ สองแสนเจ็ด
ค่ะ
เมื่อกี้ไปกดผิด อ่ะ หาร สิบเอ็ด นี่
ใช
ดูนี่
่
เออ เมื่อกี้กดผิด นี่ สองหมื่นสี่พัน กว่ากิโลครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะ เยอะน้อยอีกเรื่องหนึ่งครับสำคัญกว่านั้นรู้ป่ะอะไร
อือหือ อะไรคะ
แท้หรือเปล่า อย่างเงี้ยแท้แท้
จริง
ปะ
พี่อ้นเปิดม่านหลัง
ครับพี่
นี่
พี่อ้นปิดม่านหลัง
โอเค
เห็นเห็นแกไม่พูดไง
โอเค
โอเค
อุ้ยพี่อ้นข้างหลังมันเท่เนาะ คุมจากข้างหลังเลยอะ
ใช่ คุมทั้งเครื่องเสียงทั้งแอร์ได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
และที่ชอบเลยครับ
คือ
อันนี้คือที่ชอบนะ ไม่ใช่ที่ชอบที่ชอบนะ
อ่ะ
นะ อ่ะ ปรับนอน นี่คือปรับ ปรับเอนสุดเลยเนาะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ปรับขึ้น
อืม ไฮโซอ่ะ
โอเคปะ
โอเค
โอเค
เบาะคนขับสอง memory นะจ๊ะ
ขอคำว่า memory เอาแบบว่าสำเนียงไฮโซไฮโซหน่อยได้ไหมส้ม
อุ้ย memory <laughs>
เนาะเบาะไฟฟ้าเนาะ
จ้า
อ่ะ นี่อ่ะ เลื่อน อ่ะ นอน นอนนอน
ใช้งานปกติ
แม็กสิบเจ็ดนะครับ ยางโยโกฮาม่านะ ดอกยังหนาๆอยู่เลย
ใช่ค่ะ ข้างหลังตั้งกว้างเนาะ
ยางอะไหล่อยู่ครบ
ใช่แล้วค่ะ
แม่แรง เครื่องมือ
อือหือ
อุปกรณ์ ยังไม่เคยเอาออกเลยครับ
ใช่
นะ แล้วก็นี่ดูซีลท้ายต่างๆเดิมๆเลยนี่
ใช่แล้วค่ะ
นั่นละขาวๆที่น้องถ่ายอยู่เนี่ยจ๊ะ
พี่อ้น บางคนเขาบอกแบตเตอรี่ไฮบริดอ่ะมันหนักอ่ะ มันหนักจริงไหม
มันมีหนักกว่าแบตเตอรี่ไฮบริดครับ
คืออะไรคะ
ลุกนั่งสบายครับ
ใช่แล้วค่ะกล้อง
คือถึงแม้จะบริหารชีวิตตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่านั่งข้างหลังดูยังไงก็เหมือนผู้บริหารครับ
ถูกต้องค่ะ มีม่านข้างด้วยนะคะ นี่
สุดยอดมากส้มพี่ภูมิใจส้ม
ใช่แล้ว <laughs> มีที่จับตรงนี้นะคะเหมือนรถไฟเหาะเลยค่ะ
อันนี้จริงจังแล้วนะครับ
<laughs> โอเค
แกะให้ดูยันตะเข็บทุกคันครับ
ใช่แล้ว
นะไม่มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำความตายหายเหวล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มาดูต่อจ้า
นี่นะคะ
จ้า
อันนี้เพลทนะจ๊ะ
เสาต่างๆเดิมเดิม no accident ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เตรียมตัวออกเดินทางได้ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะไม่เชื่อดูหลักฐานได้เลย หน้าหล่อๆเลยค่ะ
หมายถึงรถนะครับ
ใช่แล้ว
Camry Hybrid High Hybrid Premium สองพันสิบสอง ปลายปีตัวท็อปสุด เบาะหลังเอนได้อย่างที่ทำให้ดูไปแล้ว ดูห้องเครื่องกันดีกว่าปะ
จ้ะ มาแกะตะเข็บก่อนมา
ครับพี่
นี่ เสาเดิมๆสติกเกอร์ยังอยู่ครบครบ นี่ค่ะ
ไม่มีคำว่าย้อมแมวครับล้านเปอร์เซ็นต์ อย่างที่กดเครื่องคิดเลขให้ดูครับเฉลี่ยวิ่งปีละ สองหมื่นสี่พัน กว่าโลแท้ๆครับ สภาพขนาดนี้บอกไม่แสนต้นผมว่ามีคนเชื่อค่ะคิดดู แบตเตอรี่ลูกใหญ่เพิ่งเปลี่ยนลูกเล็กท้ายรถก็เพิ่งเปลี่ยนเมื่อปีที่แล้วนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
ของเหลวต่างๆใส่กิ๊บกิ๊บ
อือหือ
เงินสด สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เงินผ่อนออกรถ แปดพันแปดร้อย ส่งหกปีประวัติดีส่งเดือนละ แปดพัน บาทครับ
เบอร์โทรตามนี้เลยจ้า
รถบ้านโลมาน้อยครับ